มาถึงแล้ว
เอาละ หนูกับภูมิจะลงจอดยังไงกันนะครับ
โอ้ย ผีขายไป
กูว่านะไม่น่ารอดเลย ยังไงวะ
เฮ้ยกูว่า
เอ้ย ก๊อกก๊อกก๊อก
เปิดประตู
เปิดออกดู
ดู วูนั่นใครอ่ะ
เราเสร็จไปสอง
เครื่องบินเจ็ตเหรอ ใช่
แหมยิ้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 ม
เรื่องขับเครื่องบินไว้ใจกู
เฮ้ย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 
ไปแล้วกูบ้า
ที่เดิมเลย
เฮ้ย
รอบนี้มาดูเป็นผู้เป็นคนกันหน่อย
ไม่ไอ้เชี่ยมาถึงถือปืนเลยวะ ไอ้เชี่ย
ดูดัน
เอารถกูคันไหน เอารถกูคันโน้น
ปอนไปกับกูเปล่าหรือจะไปมอเตอร์ไซค์
ฮะขับมอเตอร์ไซค์อยากแว้น ไม่ใช่รถกู
นั่นกูอยากไปรถมึงนั่นว่ากูไปรถมึงดีกว่าวะเออว่ากูไปกับมึงดีกว่านัท
มึงนั่งรถกูเฉยๆก็ไม่เป็นนะ
กูไปกับมึงดีกว่านัทกูว่า ไป เฮ้ยกูรักมึงว่ะวันเนี้ย อยากไปกับมึงอ่ะเออ
มันวางบอมไว้แน่เลย
เฮ้ยไม่เพื่อนกูคนดี
ให้กูไปไหน
นั่นสิ
เดี๋ยวหนึ่งกูมา
ไปท่าเรือไปท่าเรือ
ไปทางเดียวกันปะเนี่ยมันไปทางเดียวกันปะ
ทางเดียวกันปะ
ใช่ทางเดียวกัน
ทางเดียวกัน
ฮะ เฮ้ยนั่นกูว่ากูไปรถมึงดีกว่าวะกูว่ากูไปรถมึงดีกว่าวะ ไอ้กูว่ากูไปคันอื่นดีกว่าไปคันอื่นดีกว่าวะ
อะไรโอ้มันวะ
ไปคันอื่นดีกว่า ไปคันอื่นดีกว่าเชื่อกู
ก็ได้ไปแล้ว
ไปคันอื่นเชื่อกู ไปกันเถอะ
กู
ไปกันเถอะ คันนี้ก็ไม่ได้แล้ววันนั้นกูว่าต้องไปคันอื่นจริงเหรอไปคันอื่นเดี๋ยว
ไปนี่คันกูนี่แหละปลอดภัยหายห่วง
ไปคันอื่นดีกว่าเชื่อกู กูได้แล้วกูได้รถแล้วนะ
จะมาร้องเฮลทำไมวะกูต้องเป็นคนร้องเฮลเพราะกูชนเนี่ยฮะ
เนี่ยลงมาทางนี้กูนัด เอาไอ้สัตว์ แม่ง ทำไมมันแข็งจังวะ
มึงนี่ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไปทางนั้นลงได้ไป
ลงได้ลงได้ ลงมาเลย
ตรงมาเลยครับตรงอย่
ยาฮู
ยาฮู ไอ้ภูมิเราหาวิธีดำน้ำดิเออลองหาวิธี
มันไม่เท่มันไม่เท่
วิธีดำน้ำดิภูมิ
วิธีดำน้ำคือ
ไปหาวิธีมาก่อนไปหาวิธีมาก่อน
เพื่ออะไรวะเฮ้ย
ไอ้นั้นรถมันก็จะสภาพเดียวกับแบบนั้นแหละ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
มาขึ้นมาเร็วๆ นักเควสล่มนะมึงนะ กูจะลุมฆ่ามึงคนเดียวเลยแหละ
ไอ้เหี้ย
มันหนักขี้ถือ
ไป <laughs> เฮ้ยมันถ้าไปเรื่องเหลืองไอ้ปอนไกลอยู่
ถ้ามันระเบิดนะ
เหตุผลที่เหี้ยมากมันหนักขี้เกียจถือ มึงถือมาทำไมแต่แรกไอ้เวนนั่นกูต้องระแวงข้างหน้าไม่พอกูต้องระแวงตรงนี้อีกไอ้สัสจะระเบิดตอนไหนวะ
ไม่จริงๆมันไม่ใช่ระเบิดเป็นสัญญาณกระพริบแบบว่าอะไรหรืออยู่ในน้ำ
อ๋อ
สัญญาณกระพริบ
แบบว่ามี
โซน่าใช่ไหมโซน่าใช่ไหมแบบ
อะไรหรือเปล่าอยู่ในน้ำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แล้วเวลามันแบบมีประกายแสงแบบใหญ่ๆมันคืออะไรวะ
นั่นมันคือแรงดันแรงดัน
พอแล้วมันไฟมันไฟพวกไฟมันจ้าไงซีนอนไง
มันอันตรายสิถ้างั้นนะ
ไม่อันตราย
อันตรายต่อสายตาเฉยอย่างอื่นไม่เป็นไร
เย็นนิดนิดนิด
อ๋อ
ความมันขับเรือตรงๆนี่มึงจะเหินไปเหินมาทำไม
มึงไปปิดคลื่นนี่
<laughs>
<laughs>
มันได้เหรอวะ
ทำไมยังกระโดดอยู่เนี่ย
เข้าข้างหลังแน่เลยข้างหลังแน่เลยเราจะไปขโมยไฮด้าเนี่ยไฮด้าที่บินออกไป
เฮ้ย มีเครื่องบินออกมาด้วยวะ
แย่แล้ว
เฮ้ยนี่เดี๋ยวนะโหขบ
ตัวไม่ได้มีขับเครื่องบินมา
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
ทหารเลยเหรอ
โอ้ขับมาอย่างนี้เลยเหรอ
ทาง
อย่าบอกนะ
แย่แล้ว
ขึ้นไหนวะข้างหลังบ้านไอปอนต้องเลยไปอีกเลยข้างหลัง
อย่าบอกนะว่าเราต้องขับทุกคนนะ
น่าจะ
มันนั่งได้สองคนนี่ไฮด้าใช่ปะ
ใครขับก็ขับกูไม่ขับกูรู้แค่นี้
นี่เห็นไหม แค่เนี้ย
ไอ้นัทอย่ากด G นัทอย่ากด G นะ ลงเรือก่อนลงเรือก่อน
เฮ้ยดิ ทหารว่ะ
เดี๋ยวเขาเห็นเงียบเงียบ
เก็บเสียง
เนี่ย
เอามันเห็นแล้วนะ
โอ้โห
ใคร
ใครอ่ะ
ไม่รู้หลับตาเหี้ยขนาดเรายังมืดเลยมันต้องไม่เห็น
คนเลสแล้วอ่ะ
ไม่ละเราก็แค่เก็บไปเรื่อย
ไปไปไป
ระวังระวัง
ขโมยเต็มเลย
เฮ้ย
นี่ไฮด้ามีลำเดียว ปอนไปขึ้นเครื่องบิน
ลำไหนวะ
นี่ลำอยู่กับไอปอน
ลำเดียววะ ไปได้หมดแหละใช่ไหมได้เหรอ
ใช่ไม่ได้ได้แค่คนเดียวไอปอนต้องไป
คนละล
ไฮด้ามันมีลำเดียว
มึงเอาลำนู้นไปก็ได้เดี๋ยวกูเอาลำนี้
เช็คขี่ยังไงอะ
ขึ้นไปแหละกดอะไรนะกดคลิกวะ
ำ
กดคลิกแล้วโอ๊ยไอ้โคจน
ขี่ยังไงอะ
เร็วมาก
กดขึ้นไปแล้วกด E
กดขึ้นไปแล้วกด E คืออะไรวะ
นะ
E คืออะไรอะ
เฮ้ยกูไม่บินกูไม่บินกูไม่บิน
กด E กด E กด E
ตายได้ไงอะ
ก็กูชนขอบแล้วตายเลยชนทีเดียวเอง
เฮ้ยมันยิงปืนยังไงอะ
มึงถามกูเหรอกูยังขี่เครื่องบินไม่เป็นเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยกูตายว่ะฮัลโหล กูขึ้นไม่ได้อ่ะมันขึ้นยังไงอ่ะ
อ้าว ปีกไปชนนี่อะไรสักอย่างหนึ่งตุ้ม
มันต้องขึ้นเครื่องบินหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย
เอาลอง
มันต้องให้ขึ้นหมดเลย
แล้วมันก็ต้องไปช่วยกันยิงด้วย
ไอ้นัทมันปา C4 ทำไมวะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ติดไว้
หาเรื่องมันหาเรื่องอะไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องหาเรื่อง
เท่ๆโอ้ยทำไมกูวิ่งช้าจังเลย
มัน ขี่ขึ้นยังไงเนี่ยเครื่องบินเนี่ย
บอลมันเอาขึ้นยังไงวะ
เออเครื่องบินมันเอาขึ้นยังไง
ฮะ
มึงต้องสอนเพื่อนไอ้สัตว์
ไม่จริงๆไอ้ปอนไปลำเดียวก็พอแล้ว
เอาขึ้นใช่ไหม เครื่องบินลำเนี้ยมัน
ไม่ได้มันให้ไปหมดเลยมันต้องไปช่วยกันยิง
เครื่องบินลำเนี้ยมันจะมีตัวบินเว้ยมันจะบินแนวตั้งใช่ไหม
อ๋อกด 5ไอ้ภูมิกดเลข 5นำแพด
อย่าง กด เฮ้ยพวกเองต้องยิงคุ้มกันนะ
โอเคมีเรื่องจะบอกกูทำเครื่องบินตกน้ำ
ใช่กูทำตก
แย่ละ
อ้าวกูจมน้ำตาย
เอา
ไอเวนคนยิงคุ้มกันขับเครื่องบินตกน้ำตายหมด
มันต้องใช้ numpad อ่ะไอ้เหี้ยมันยิงไม่ได้ถ้าใช้
นะ
numpad เพราะว่าคลิกยิงมันคือคลิกที่เมาส์
ไม่ใช้7กับ9
7กับ9คือเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็คือหันซ้ายขวาไง7 กับ 9
ไม่ใช่7กับ9มันหมุนไม่ใช่หรอมันหมุนปะ
โหนี่จะให้กูเล่นท่าด้วย ขับปกติจะจมน้ำ
ไม่ ยิงตัวไหนอะน่าจะอยู่7กับ9ป่ะ
เมื่อกี้ความสูงมันไม่ถึงไง
ไม่ใช่ กูใช้เมาส์อ่ะยิง
เอาใหม่ดิเลข5คือขึ้นแล้วไงต่อ
อ่าฮะ
แล้วก็กดตัว G เก็บล้อ
แล้วไงต่อ
แล้วก็บินไปเลย
ทำไมพวกมึงวิ่งกันเร็วจังวะทำไมกูวิ่งช้าจังเลยอะ
เฮ้ยหรือใครขับลำนั้นได้ไหม
แล้วไปข้างหน้าไปยังไง
มันให้ขโมยลำนี้ไง
ไปข้างหน้ากด
แล้ว
W
ไอ้ไอ้นัทขับลำนั้นก็ได้เดี๋ยว
เฮ้ยเรื่อง
กูขับเจ็ตยิงให้
มึงนี่ตาถึงจริงเลือกกู
นัทเขาตามมึงไปขบวนเลย
ใครล็อกเป้า
ผัดผลแย่ละ
ขับขึ้นบกขึ้นดวงจันทร์แล้วนะ
มึงลำไหนเนี่ยกูก็ไม่รู้ลำเพื่อนอ๋อเจอละ
บินสูงกูหาไม่เจอ
โอเค อุ้ย
เฮ้ยมันกดยิงยังไงวะ
โอเค อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยแย่ละแย่ละไอพ่นดับ
แย่แล้ว
<laughs> แย่ละ
โอ้ดูเครื่องบินกู
แย่
พวกมึงบินสูงขนาดไหนวะกูไม่เห็นพวกมึงเลย
ดูเครื่องบินกูสิ
ไอ้นัทมึงลำไหนวะ
ลำที่นี่ไงตามมันเนี่ย
เฮ้ยกูยิงโดนไปแล้วกูยิงโดนไปแล้ว
เนี่ย
โอเค
หมดยังไหนวะ
สวยมากสวยมาก สวยมาก
เฮ้ยข้างหลังมาข้างหลังมาไอ้นัทข้างหลังมา
นี่กูหลบอยู่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมกูหลบอยู่เห็นไหม
กูพยายามยิงมันอยู่เอ้ย
โอ๊ย
เอ้ยไม่ใช่
ไอ้กูขับไฮด้าให้ดีกว่ามาพวกมึงมายิง
กูหมุนเยอะไปไหนเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแม่มึงทิ้งดิ่งเลยสัตว์
อ๋อกด spacebar ยิงรู้แล้วใช้ลูกกลิ้งเลื่อนเปลี่ยนอาวุธไง
ให้กูขึ้นก่อนนะพวกมึงค่อยขึ้นทีหลังให้กูออกไปก่อน ไม่งั้นพวกมึงจะไม่เห็นว่ากูบินอยู่ตรงไหน
เฮ้ยกด spacebar นะกด spacebar ยิงรู้แล้ว
spacebar ยิงอะไรวะ
กด spacebar เป็นปุ่มยิง
โอ๊ย เออใช่
แล้วคือมึงก็กดใส่หน้ากูเลยนะ
แม่งกดก่อนเลยฮะ
เฮ้ยทำไมมันดิ่งลงอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเครื่องดับ เครื่องดับ อะไรวะ
เอ้า
เฮ้ย เครื่องดับอ่ะ
กดแปดมาเลย
เว้ยเอ้ย
หนู อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
<laughs>
อะไรหัวเราะอะไรหัวเราะอะไร
ทำไมอ่ะ
โทษครับ
ให้นัดออกก่อนอะบินพยายามบินใกล้ๆมันอ่ะ
มา
กูยัง บังคับไม่อยู่ไอ้เหี้ยเอาเมาส์ขึ้นมันเป็นลงอะไรเมาส์ลงเป็นขึ้นอยู่ไหนเหี้ย
ใช่เครื่องบินขับกันแหละ
เออไอสัตว์กูแม่งแบบชิบหายแล้วบังคับไม่อยู่ เมื่อกี้ถึงจะไปพร้อมกันกูก็ ช่วยมันยิงไม่ได้ไอสัตว์ตะเกีย
ปะ
เจอละเจอละ
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
มันบินอ้อมว่ะนัด
จะบินวนเรื่อยๆนะ
โอ้ ยากว่ะ
มันบินมานัด
กูเล่นท่าไหนไม่เป็นไรหรอกตังไม่ได้หรอก
โอ้ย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 โอ้โหเดือดเดือดเดือด ตึกไปหา
โอ้โห
เออ
เฮ้ยอีกลำเดียวอีกลำเดียวอีกลำเดียว
กูแม่งยากว่ะ
อ๋อตกแล้วไป
เอาหายไปแล้ว
โอ้ โอ
เออไปจุดเหลืองโอ้โหกูยิงไป3
้
ลำเมื่อกี้เนี่ย
อืม
มึงดูดิเนี่ยกูกำลังสับสนกับการเลี้ยวมากเลยเนี่ยแม่งเลี้ยวไงวะ
ใช่มันยากไอ้เหี้ย
โอเคหมุนให้ตรงหมุนให้ตรงแล้วก็บินให้ตรงเอาโอเคแค่นี้พอ
นี่ไง
ปั๊บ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 
เอาล่ะ
ลงไงวะ
นี้นะครับก็จะมาถึงจุดลงจอดนะครับผม
อ๋อกูยังไม่ได้เก็บล้อไอ้เหี้ยตะเกีย กูยังว่า
เก็บล้อตัวไหนนะ
กด G กด G
เก็บล้อตัวจี ยังว่าทำไมไม่ค่อยผิวเลย เฮ้ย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 กูต่ำไปปะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไอสัตว์ เสมอตึกเลยเหี้ย
เอาล่ะเราจะมาวัดกันตอนลงจอดกันนะครับผม
คุณคิดถูกก็แหละ
เหี้ยได้เล่นใหม่ได้เลยสัตว์ล้อออกมาก่อนเลย ใจเย็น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 
อีกไกลไหมเนี่ย
เนี่ยกูเห็นแล้วเนี่ย
ถึงแล้ว
ไกลวะ ไกล
<laughs> ใช่ กูต้องเลี้ยวใหม่กูต้องเลี้ยวใหม่ <laughs> กูต้องเลี้ยวใหม่
ใครอ่ะ
ฮะ
เอ้ยใครอ่ะ
กูเอง กูเองกูเอง
มึงโชว์เสียวอะไรแก
กูก็ไม่อยากทำหรอกตะเกีย
มาถึงแล้ว
เอาละ หนูกับภูมิจะลงจอดยังไงกันนะครับ
โอ้ย ปีกหายไปครับ
กูว่านะไม่น่ารอดเลย ยังไงวะ
เฮ้ยกูว่า
เอ้ย ไอ้พวกมึง
แย่
เฮ้ยมึงต้องเอาเครื่องบินไปจอดให้ตรงที่นะเว้ยของใครอ่ะ
เดี๋ยวนะกูต้องขับใหม่เหรอ พ่อมึง ไอสัตว์เอ้ย
ไม่ให้ไอ้นัทต้องจอดไม่เหรอ
ไม่
ใช่นัดแค่มาจอดอย่างเดียวพอ
นัทแค่เอามาจอดก็จบแล้ว
ไว้ใจกู
ฮะ
จบแล้ว
แล้วมึงจะบินวนทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
landing ไง
ไม่มันกด E ได้ไม่เหรอ
ปีกหายไปข้างกูตะเกีย
กด E ดับเครื่องอ่ะเวลาจะลงต้องดับเครื่องนะเว้ยแล้วค่อยๆลง
ไม่ E แล้วมัน
ไม่ไว้ใจกูวะ
เลื่อนแนวตั้งได้ไม่เหรอ
โอเคเอาหน้าจ่อเครื่องสักทีนึงเออ
โอเค
จอดอย่างดี
กูอยู่ไหนอะ อ๋อกูขับเครื่องบินอยู่ไง
ไม่เครื่องบินมันระเบิดไปแล้ว
นี่กูตายในหน้าที่อย่างนั้นเหรอ
เอออย่าเรียกว่าตายในหน้าที่เรียกว่าหม่งโลกตายดีกว่า
ล็อกเครื่องบินใครอยากจะซื้อไฮด้ามาขับก็ซื้อซะนะ
เหลือ เฮ้ยมีฮอไอ้นัทมีฮอ
กูไม่เอาคนนึง
เฮ้ยโอ้โหไอ้ฮอว่ะเฮ้ย
มึงขี่ฮอดินัท
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ไม่เอาฮออ่ะกูไม่เอาฮออ่ะมาไหมลำเนี้ย
เฮ้ยโอ้ย
ดู
จริงไหมเนี่ย
ลำนี้
ขับได้ไหมอะ
ได้กูจะขับ
ได้เหรอ
เอาว่ะ เอาว่ะยังไงอ่ะมันยังไงอ่ะ
แป๊บนึงเด็กแป๊บนึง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 นะ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
กำลังไป ว่าเรา
ไอ้นัท
ลำใหม่ดีกว่าลำใหม่ดีกว่าเชื่อกูลำใหม่ดีกว่า
ขึ้นมา
ก็นี่ไงไปด้วย
หนูมาหนูมาเร็ว
เอ้าไอ้มึงลงมาทำไมเล่าไปดิ
ไอสัตว์ดูไม่ปลอดภัยไอ้เหี้ย
นี่รวยกันถึงขั้นซื้อเครื่องบินขับกันเลยเหรอ
หนูมาเร็ว
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ขึ้นได้ขึ้น
ฝั่งข้างข้างซ้ายข้างซ้าย
ไอสัตว์
กูคิดว่าเข้าด้านหลัง
แล้วมึงติดนิสัยจากกูแล้วไง
<laughs> เข้าข้างหลังด้วย
ไอ้กด V ดูดิลองดูหน้า ไอ้หนูนั่งอยู่
เอ้านัด เอ้าไอ้ภูมิไปไหนอ่ะ
เฮ้ย กูนั่งอยู่คู่ไอ้เหี้ยปอนเลย
นั่งหน้ากันอะ
เอาเหรอเราไปนั่งกับมันไม่
เดิน
เฮ้ยปอนทำไมมันเอียงๆวะไอ้ปอน
ได้เหรอ ไอ้ปอนกูจะอ้วกกูดูในรถไอ้ในเครื่องเนี่ยในรถมา
ปอนมันดิ่งนะปอนมึงเห็นไหมนะไอสัตว์
เรียนผู้ลูกเรือผู้โดยสารที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้เรากำลังจะถึงเมืองมันชื่อว่าอะไรนะ
เมืองลอสซันโตส
แล้วกูกด G อะ
ก็ระเบิดไอ้เหี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเปิดนี่ให้เดี๋ยวเปิดท้ายให้
เปิดท้ายด้วยเออได้ให้เราโดด
ได้เหรอ ดู
กด numpad ป่ะมันต้องใช้
ใกล้ถึงยังใกล้ถึงยังหนูอยู่ฝั่งโน้นปะ
numpad ป่ะใกล้แล้วใกล้แล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เราต้องโดดร่มลงนะจะได้เท่ๆเอาวะเอาวะ
ใช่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 เราจะโดดร่มลง
เดี๋ยวขึ้นสูงหน่อยขึ้นสูงหน่อย
เอาวะ
ไม่กูมีร่มหรือเปล่า
มีทุกคนดิ
มีทุกคน
กดเลื่อนลูก
ใช่มีทุกคน
กูเคยไม่มี
เลื่อนลูก
กูเคยไม่มี
เฮ้ยไอ้ปอนมันอยู่ซ้ายมือเราเนี่ยตึกซ้ายมือเราเนี่ยถึงแล้วมั้ง
ใช่ไหม
เออพอแล้วเดี๋ยวคนไม่มีร่มจะลำบาก
หนึ่งสองไปแล้วกูไปแล้วไปแล้ว
ปอนเปิดประตูหลังหน่อย
เออกูเปิดอยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมึงอย่าเพิ่งกดระเบิดไอ้สัตว์
กูเปิดอยู่
พวกมึงอ่ะไปไหนกันหมดอ่ะ
โดดแล้วเนี่ย
อ๋อกูลงมาแล้ว
ไม่จะโดดไปไหนเนี่ย
ตึกไงบ้านเราไง
มาแล้วมาแล้วเนี่ยรูปตัวเฮดเนี่ยรูปตัวเฮดเนี่ย
ไม่คือมันลงยังไงอะแบบว่าให้มันนิ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตึกตึกโอ้เฉียวเฉียวเฉียวตึกเฉียวตึก
โอ้
เอ้ยมีคนตาย
ไอ้วะ
โอ้มึง landing อย่างเบาอ่ะกูขึ้นแล้ว
ๆเฮ้ยเอ้ยเอาอะ กูรอดเว้ยไอสัตว์รอด ไอ้เหี้ยลงมาจากรถดิ
เดี๋ยว
ฮะ
ไอสัตว์ไอ้พอน
ได้เดี๋ยวกูโทรมา
อะไรวะ
กูเฉย
ไอปอนเป็นอะไรวะ
เออแปลกจังมีอะไรวะ
กู
<laughs> เอาไอ้หนูไปไหน
ไปกูมาแล้วกูมาเพื่อนกูมาแล้วกูมา
กูวิ่งอะไรเยอะหลบไม่ได้
โอ้
แล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
รถชน
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ชนกู
กูมาแล้วกูมาแล้ว มาเข้าบ้านปอน
เข้าบ้านได้นะเชิญปอนเข้าบ้าน
เออ มึงจะ
เข้าไม่ได้
<laughs> อะไรกูโดนละวัดกูจะทำอะไรผม คุณมัน
แปะ